สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม World War Hero นะครับวันนี้อยู่กับไอ้หน้าเฮียนะครับ โอเค ก็วันนี้จะมาเล่นเกมอื่นนอกจากเกม Roblox กันครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมเล่นมาสักพักใหญ่เลยนะครับ ก็โอเค ก็มาดูกันเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ แป๊บนึง โอเค ก็อาวุธของผมก็มี ส่วนใหญ่จะใช้เป็นทหารพรานนะครับ ท้ายก็9บวก9แล้วไอ้ปืนนี่ ปืนหานี่มันกูก็ไม่ได้อัพเคียดเลยเลย โอเคก็จัดสักประมาณถึงทุ่มครึ่งอะทุ่มครึ่งผมเลิกแล้วกัน เพราะว่าอันนี้ก็เอาละก็รับภารกิจ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเค ภารกิจเยอะไปเดี๋ยวค่อยมารับทีหลัง โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นโหมด Team Deathmatch นะครับ มันเล่นง่ายดี โหมดอื่นแม่งหัวควยกันมาละมาแล้วมั้งเสียงมาแต่ไกลเลย โอเค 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 go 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 โอเค โอเคครับหลบก่อนหลบก่อน โอเคชิปเชิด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 น้อยหนักไปกินแอะคุยเอาละเอาละครับเอาละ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 รถถังรถชิบหายแล้วทางไหนคุยแม่งลุมไอ้คุยไอ้เหี้ยแม่งลุมว่ะมึงเอาไง มึงเอาไงมันลุมคุยมึงเอาไงปามั่วเลยน้อยหนาไปกินระเบิดไหมไม่โดนไอ้ควยไอ้เหี้ยนี่แม่งก็ลุมกูเดี๋ยวแหละมึงเกิดที่ใหม่ได้แล้วควยเออควยไม่ได้อยู่ Jesus เยี่ยมโอ้ฝั่งเราคิว12ควยควยไปกินไอสัตว์เอ้ยคูขอสักคิวหนึ่งขอสักคิวหนึ่งไอ้ควยแม่งฝั่งนู้นแม่งลุมเว้ยท่านผู้ชม โอเคเพื่อนขับรถถังไปเลยอีเหี้ยมึงเอาไงฮะมึงเอาไงน้อยหนักไม่โอเคไม่มีใคร ไอ้คู่เพื่อนมึงทำอะไรไอ้สัตว์เออควยยากูก็จะหมด64โอเคฮิวเยี่ยมฝั่งเราเคลียร์ได้21 โอเค เพื่อนเราตายแล้วมั้ง ฮึบ ฮึบ ย่อง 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 ควยแม่งซุ่มยิงไอ้สัตว์ เอาละ เจอรถถัง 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 รถถังอยู่ข้างหน้า เอาละเพื่อน ไม่มีใครเนาะ กูขอรถถังละกัน เร็ว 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 ไอ้สัตว์ เยี่ยม มึงเอาไง มึงเอาไง มึงเจอกู มึงเจอกู ไอ้คุย อย่างน้อยฆ่าสองคนได้ โอเค ควย ควยเอ้ย น้อยหน่าไปกิน โอเค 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 คิว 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 หนึ่งตัว มันจะไปกิน วาย เอาละ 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 เยี่ยม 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 โอเค โอเค รถถัง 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 ไทเกอร์ด้วย มึงเจอกู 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 ไอ้สัตว์ มึงทำแสบ ทำแสบ แสบจัด ปาระเบิดด้วย ปาระเบิดด้วย โอ้ย แสบจัด แสบ เอาไง มึงเอายังไง ข่วย เอาละ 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 ยิงมันเพื่อน ยิงมัน ยิงมัน อย่าให้มันเหลือแม้แต่ไข่มัน ยิงไข่มันเพื่อน ควย ทำไมกูยิงไม่พ้น กูขว้างไม่พ้นสักทีเลยวะ โอ้ สามคน น้อยหน่าเพื่อน สี่ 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 จะเสมอ เดี๋ยวก็เสมอแล้ว ควยเอ้ย เหี้ย แม่งเจาะเกราะ โอเค ยิงโดนหัวด้วย แต่เกราะกูแตกแล้วอะดิ นั่นไงกูว่าแล้ว คุย คุย เอาละ เอาละ ก็ทีมตรงข้ามชนะ ว้าว ยินดีด้วย เดล เชแฮมเบอร์เกอร์ ชื่อเพราะดูอยู่ เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็แรงค์ 13 แล้ว โอเค Achievement อย่างเยอะว่ะ เอาละ คะแนนสิ วู้ อันดับ 2 ว้าว เอาละ ก็มีแค่นี้เนาะ มี EP 2 แน่นอนครับ ผมอาจจะทำ EP ที่ 2 นะท่านผู้ชม ก็อาจจะตัดต่อไม่ค่อยดีมาก เพราะว่าช่วงนี้ผมฝึกตัดต่อด้วย CapCut เอาละ เยี่ยม เอาละ ตบท้ายด้วยการตีอาวุธสักหน่อย เอาละ ปืนนี้ผมก็ปั้นมายาวนานมาก ปรับรุ่น ปรับรุ่น เออ ไม่เอาดีกว่า ปืนนี้ เยี่ยม บวก 1 แค่บวก 1 บวก 3.1 ความเสียหาย ว้าว โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงนี้แล้วกันครับ ลาไปพร้อมกับไอ้หน้าเหี้ยสองคนนี้นะครับ โอเค ถ้าใครอยากติดตาม EP ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ